สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำเช่นเคยครับเนื้อหาสาระวันนี้จะพูดประเด็นว่าพ่อแม่ โอนที่ดินให้ลูกคนเดียวเนี่ย พ่อบางคนก็จะว่าพ่อแม่โกงบ้างล่ะวันนี้ผมจึงตั้ง topic ว่าการทำแบบนี้โกงหรือการให้โดยเสน่หานะครับซึ่งเรียกว่าปัญหานี้เรียกว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่พบเห็นพบเจอในสังคมบ้านเราเนี่ยบ่อยครั้งบ่อยมากนะครับและมีคนถามไถ่ประเด็นนี้มาเยอะและเข้าใจที่ ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงทั้งข้อกฎหมายพอสมควรนะครับในเรื่องประเด็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ คลิปนี้จึงมาไขข้อข้องใจนะครับไขข้อกระจ่างว่า ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เนี่ยเราต้องมีความรู้ยังไงครับ ประเด็นข้อกฎหมายในเรื่องนี้มีอย่างไรบ้างเอาว่าอย่างนี้ดีกว่า วันนี้มาไขคำตอบกันครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า หลายๆคนครับทายาทหลายๆคนก็จะถามว่าแบบนี้เอาคืนได้ไหมนะเพราะพ่อแม่ยกที่ให้พี่ยกที่ให้น้องคนเดียวโดยที่ผมไม่รู้เรื่องโดยที่ผมไม่ได้ข้องเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเขาพากันไปทำอยู่สองคน <laughs> นี่ครับปัญหาเหล่านี้ถูกถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ถามว่าได้ไหมครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่านะครับ กรณีที่พ่อแม่นะฮะ หรือใครก็ตามครับเจ้าของที่ดินเนี่ยยกที่ดินให้ใครเนี่ยนะฮะในกรณีที่เขายังไม่ได้ล้มหายตายจากเนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย นะที่ตรงนั้นยังไม่ถือว่าเป็นมรดกนะครับ ยังไม่ถือว่าเป็นมรดกโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเป็นชื่อของเขาเนี่ยนะพ่อกับแม่เนี่ยจะยกที่ให้ใครก็ได้หรือให้ลูกคนใดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ลูกหมดทุกคนก็ได้นะครับเพราะ เมื่อเป็นชื่อของแม่แล้วแม่มีสิทธิ์ที่จะจำหน่ายจ่ายโอนนะให้ใครหรือไม่ให้ทายาทโอนไปให้บุคคลอื่นก็ได้ครับเพราะถือว่าเป็นการให้โดยเสน่หานะครับย้ำนะครับถ้ายังไม่ตายไม่ใช่มรดกเจ้าของที่จะให้ใครก็ได้ครับนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดว่าเป็นที่มรดกนะครับอย่าไปคิดเองเออเองเข้าข้างตัวเองว่าอย่างนั้นครับแล้วถามว่าสมมุติแม่โอนที่ให้ลูกคนใดคนหนึ่งไปเนี่ย ลูกคนอื่นๆนะครับฟ้องเรียกคืนได้ไหมครับ ถามว่าตอบเลยครับฟ้องไม่ได้ครับ จะมีฟ้องเรียกเอาคืนที่ดินได้ก็กรณีที่ กรณีที่ลูกที่ได้รับ มอบที่ดินนะครับที่แม่ยกที่ดินให้นั้นอาจจะเรียกว่า มีเหตุเนรคุณตัวนี้ฟ้อง เพิกถอนฟ้องเรียกคืนการให้ได้เขาเรียกว่าเพิกถอนการให้เพราะเหตุเนรคุณ เหตุเนรคุณมีอะไรบ้างหลักๆประทุษร้ายต่อผู้ให้เป็นความผิดอาญา หมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงหรือทำให้เสียชื่อเสียงนะ แล้วก็ บอกปัดไม่ให้ความช่วยเหลือในเวลาที่ผู้ให้ ยากลำบากนะครับนี่คือเป็น3เหตุผลใน กรณีที่จะเพิกถอนการให้เพราะเหตุเนรคุณอย่างอื่น ไม่มีครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ